เออ นั่นแหละต้นนั่นแหละเลิศ อันนี้เป็น อ่าขึ้นมาหน้าอ่าอันนี้ฮกนะเพราะใหญ่ฮกใหญ่ โอเคปะคืออันนี้ได้กรูฟเลยอะ ล็อกล็อก ล็อกอึบกระตุกลงนิดนึงจะเจ๋งบล็อก อย่างเงี้ยเออ ใช่ฮะต่อ ขี้อะไรนะ
คิดคิดตัว
ขี้ตัวเบเบ
เขาเต้นยังไงนะของเขาอย่างงี้
ขี้ตัวเออขี้ตัวเบเบอ่ะขี้ตัวตาลาลา
ตัวเบเบ เอาจัดเต็มอะเต้นเอาตายอะครั้งเนี้ย เอลาเอลาเอ Under my umbrella
อ่ะ หนึ่งสองสามอ่ะ ขี้ตัวเบเบอ่ะ อย่างเงี้ยเป็น acting เออมือซ้ายก่อนหนึ่งสองสามขี้ตัวเบเบอ่ะขี้ตัวตาละลาอ่ะอย่างเงี้ย ซ้ายขวาซ้ายขวาซ้ายขวาเอาแขนก่อน
ซ้ายขวาซ้ายขวาซ้ายขวา
อ่ะเอาแขนเดียวเลยหนึ่งสองสามไปขี้ตัวเบเบอ่ะขี้ตัวตาละลาอ่ะขี้ตัวเบเบ ขี้ตัวมือตึงมือแค่นี้นี่แค่นี้เหมือนมาร์ชเลยเดี๋ยวเพิ่ม เดี๋ยวต้องแต่ต้องสอนต้นเหมือนอย่างนั้นแหละแต่เราต้องเต้นให้คม นะหนึ่งสองสามหนึ่งสองสามขี้ตัวเบเบอ่ะขี้ตัวตาละลาขี้ตัวเบเบ
มันย่อไงอะครูย่อแล้วว่าลงไปอย่างนี้
อ่ะ เขาว่าอ่ะใช่เป็นแบบเนี้ยเหมือนเกรงใจอ่ะ หนึ่ง นั่นแหละอย่างนั้นแหละหนึ่งสองสามขี้ตัวเบเบอ่ะขี้ตัวตาละลาอ่ะขี้ตัวเบเบอ่ะขี้ตัวตาละลาอ่ะขี้ตัวเบเบอ่ะขี้ตัวตาละลาขี้ตัวเบเบ
โอเค
อ่าอย่างเงี้ยอ่าแต่มือต้นต้องตึงอย่างนี้นะ ตึง นี่ เดี๋ยวครูจะทำ pattern อย่างนี้นะ เออเอาใหม่ แล้วก็มีอะไรอีกนะ
หมดแล้วครู
จริงเหรอ มีสามภาคเหรอ
สามห้าครับ
แล้วก็ภาคกลางปกติ
จริงๆมันมีขี้โม้ตอนแต่เขาตัดท่อนนั้นออกไปอ่ะเขาตัดท่อนแหล่อะครู จริงจะโอ้ โอ้เขาไม่ทำแต่แล้วว่าจะแบบ
เนาะ
อะไรอย่างเงี้ยเออเขาตัดท่อนแหล่อะครู
จุจุแล้วจบอย่างนี้อ่าปึ้งใช่ปะ โมแล้วจบเอ้ยหกจบไง อ่า เปลี่ยนเป็นหกแล้วทำไงวะ อ่าอย่างงี้ อ่าแล้วจบอย่างงี้อ่าและอันเนี้ย อ่าอย่างงี้ เมื่อจบมือไหนวะ สักมือน่ะแต่ขึ้นอ่า อ่าใช่เก็บอ่า อ่าแล้วแบบอ่า อย่างนี้เลยนะอ่าปึ้งเออ
คะแนนเซอร์มันแผงๆอะไรอย่างงี้
ใช่
มัน
เคลียร์ป่ะเอาใหม่เอาทีละเอาทีละทีละอัน
พี่ก่อนๆเขาเคยมีพี่มาซ้อมในบ้านป่ะ
ไม่มีไม่มีเลยไม่รู้ด้วยว่ามีแดนเซอร์ ที่ก่อนไม่เฉลย
แต่จำได้ว่าปีก่อนๆแบบปีสี่อะไรเห็นแบบ ซ้อมกับพี่ที่เป็นแดนพี่เป็นหัวหน้าแดนเซอร์อะไรเงี้ยพี่เขาจะแบบ ไปบอกแบบ
ไม่มีไม่มีอันนี้
ทีมต่ออะไรเงี้ย
นี่ผ่านล่ามคนนี้คนเดียว คนเดียวเป็นคนทำ
ร่างทรง
ทำทั้งทำเด็กทั้งทำแดนเซอร์อะ มาห้าหกเจ็ดแปดไปเอาคิดขี้อะไรก่อนวะขี้ตัว
ที่ตัว
หนึ่งสองสามขี้ตัวเบเบ
อะ
อะขี้เนี่ยต้นจำไว้มันจะตรงข้ามอ่ะเหมือนเราเดินอย่างเงี้ย มันจะตรงข้ามกันจำไว้นะวิธีการจำหนึ่งสองสามขี้ตัวเบเบอะขี้ตัวตาละลาอะขี้ตัวเบเบอะขี้ตัวตาละลาฟีขี้ตัวเบเบอะขี้ตัวตาละลาขี้โมเบเบอะไรต่อนะ
คิดตัวเบเบอาย
อ่ะเราทำไงนั้นเนี้ย คุยทำไง อ่าอย่างนี้เลย อ่าเออใหญ่ลายใหญ่ๆเราจะได้ดูใหญ่ๆหลบข้างนี้นะอ่าอย่างนี้ อ่าเท่ๆไปเลย เออ entertainer ของจริง กำมือแข็งแรง stretching ไป อ่าสอนไว้แล้ว เข้าใจยัง
ตูดมันจะเอี้แล้วโห
เราไม่ต้องเอาก้นไงอ่า อย่างเงี้ย เออแล้วทำพร้อมกันมันไม่น่าเกลียดหรอก เราไม่ได้สื่ออย่างนั้นเออ เราสื่อแบบน่ารักน่ารักเอาใหม่ คิดตัวใหม่หนึ่งสอง go คิดตัวเบเบอะคิดตัวตาละลาคิดตัวเบเบอะคิดตัวตาลาฟี่คิดตัวเบเบอะคิดตัวตาละลาเออคิโมเบเบอ่าปึ้ง แล้วล็อก เนี่ยจะดูไม่น่าไม่ไม่ทะลึ่งเออ อันนี้ฟรี
มันมีเป็นแบบว่า